จะเป็นยังไงถ้าหากรัฐบาลออกกฎหมายว่าห้ามไม่ให้ทุกคนมีเซ็กกัน กลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยจึงพากันรวมตัวเพื่อแอบมีเซ็กกันแบบลับๆ พวกเขาเหล่านี้จะสามารถรอดพ้นจากกฎหมายได้หรือไม่ เชิญมารับชมกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง Red Apple ยิ่งห้ามยิ่งรัก หลังจากที่อินุตะได้รู้ว่าเขากับมินาเซะเผลอมีเซ็กกันไปแล้ว ต่อจากนั้นในระหว่างที่อินุตะกำลังจะเดินทางกลับบ้านด้วยความสิ้นหวัง เพราะกลัวว่าตัวเองจะติดคุกและไม่ได้เป็นเซโตริ เพราะเขาดันมีเซ็กกับมินาเซะไปซะแล้ว แต่ว่าทันใดนั้นจู่ๆนานะก็ได้วิ่งเข้ามากระชากอินุตะไปคุยด้วย บอกว่าตอนนี้ชิบะยังไม่กลับบ้านเลย ตั้งแต่ที่เกิดเรื่องขึ้นเมื่อคืน เธอพยายามตามหาเขาไปทั่วแล้วแต่ก็ไม่เจอตัวเลย จึงคิดว่าตอนนี้ชิบะอาจจะกำลังถูกอาโอฮาระจับตัวอยู่ เพราะช่วยให้อินุตะหนีไปได้ ต่อจากนั้นอินุตะกับนานะก็ตัดสินใจพากันไปที่คลับลับอีกครั้ง เพื่อถามอาโอฮาระว่าตอนนี้ชิบะอยู่ที่ไหน ในระหว่างนั้นมันก็ได้มีเสียงผู้ชายร้องดังออกมาจากในห้อง พอทั้งสองคนพากันตามเข้าไปดู ก็เห็นว่าตอนนี้ชิบะกำลังถูกจับทรมานอยู่ ทันใดนั้นจู่ๆมินาเซะก็ได้โผล่เข้ามาอีกคน เพราะเธอแอบตามอินุตะกับนานะมาด้วย อาโอฮาระจึงบอกว่าถ้าหากอยากให้ปล่อยชิบะ อินุตะจะต้องมาทำงานให้กับเขาก่อน โดยการไปล้วงความลับของพวกเซโตริมาให้ เพราะเขารู้ว่าพ่อของอินุตะนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของเซโตริ ซึ่งถ้าหากอินุตะสามารถเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาได้ เขาก็จะยอมปล่อยตัวชิบะไป ต่อมาเมื่ออินุตะกลับไปถึงที่บ้านแล้ว อุชิโมโตะก็ได้โทรเข้ามาหาเขา เพื่อจะให้ออกไปหาเธอที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง ส่วนมินาเซะก็ได้ออกไปทำงานเสริมที่ร้านอาหาร และในระหว่างนั้นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่ชื่อว่าเมชิบุโคโระก็เห็นว่ามินาเซะกำลังเปิดดูรายการตลกอยู่ จึงพูดคุยกับเธอว่าเขารู้จักกับดาราตลกสองคนนี้ด้วย และสามารถไปขอตั๋วแสดงสดมาให้ได้ ถ้าหากว่ามินาเซะต้องการจะไปดู พอได้ยินแบบนั้นมินาเซะก็ดีใจ แล้วขอร้องให้มิชิบุโคโระช่วยไปขอตั๋วมาให้เธอที เพราะเธอเองก็อยากจะไปดูโชว์แสดงสดมานานแล้ว ส่วนทางฝั่งของอินุตะที่ออกไปเจอกับอุชิโมโตะตามนัด เธอก็ถามว่าตอนนี้ได้ข่าวอะไรเกี่ยวกับคลับลับแห่งนั้นอีกบ้าง อินุตะจึงบอกว่าพวกอาโอฮาระกำลังจะมีปาร์ตี้เซ็กในคืนวันศุกร์ตอนสี่ทุ่ม พออุชิโมโตะได้ยินแบบนั้น เธอก็รู้สึกดีใจที่อินุตะทำงานเป็นสายลับให้กับเธอได้อย่างดี อุชิโมโตะจึงติดต่อไปหาเจ้านายของเธอ ซึ่งเขาก็คือพ่อของอินุตะ เพื่อจะแจ้งให้หน่วยงานเซโตริบุกไปยังที่นั่นในคืนวันศุกร์ จากนั้นอินุตะก็ส่งข้อความกลับไปหาอาโอฮาระ บอกว่าคืนวันศุกร์ตอนสี่ทุ่ม เซโตริจะบุกเข้าไปค้นในคลับลับ เพื่อแจ้งให้อาโอฮาระไหวตัวทัน จากนั้นพอถึงวันศุกร์ตอนสี่ทุ่มแล้ว เซโตริก็บุกเข้าไปในคลับลับตามแผน แต่ว่าพอไปถึงที่นั่นกลับไม่พบกับใครเลยสักคน ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะหนีกันไปหมดแล้ว ทำให้หัวหน้าจึงคิดจะสั่งพักงานอากิระ เพราะทำงานผิดพลาดจนทำให้ทุกคนต้องเสียเวลา ซึ่งพวกอาโอฮาระที่กำลังดูผ่านกล้องวงจรอยู่ก็รู้สึกสะใจที่พวกเซโตริโดนปั่นหัวเล่นเขาจึงยอมปล่อยตัวชิบะออกมาและจะเปลี่ยนสถานที่มีเซ็กไปจัดที่บาร์อีกแห่งแทนในวันต่อมาอากิระที่กำลังถูกสั่งพักงานจู่ๆอุชิโมโตะก็ได้มาหาเขาถึงบ้านเพื่อจะขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมันเป็นความผิดของเธอเองที่ทำให้เขาต้องถูกลงโทษส่วนทางฝั่งของอินุตะเขาก็ได้เดินทางไปหามินาเสะยังร้านอาหารที่เธอทำงานอยู่เพื่อจะชวนให้เธอมาติวหนังสือด้วยกันเย็นนี้แต่ในระหว่างนั้นมิชิบุคุโระก็ได้เข้ามาบอกกับมินาเสะว่าเย็นนี้มีโชว์ตลกที่เธอกำลังอยากจะไปดูมินาเสะก็เลยบอกกับอินุตะว่าเอาไว้ค่อยติวหนังสือพรุ่งนี้แทนเพราะเย็นนี้เธอมีนัดดูโชว์ตลกกับมิชิบุคุโระแล้วซึ่งพออินุตะเห็นใบหน้าของมิชิบุคุโระเขาก็รู้สึกคุ้นเหมือนกับว่าเคยเจอกันที่ไหนสักแห่งแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรแล้วเดินกลับออกจากร้านไปในระหว่างนั้นอูจุระก็ได้ส่งข้อความมาหาบอกว่าอยากให้อินุตะไปหาเธอที่ร้านคาราโอเกะส่วนทางฝั่งของอุชิโมโตะที่กำลังอยู่กับอากิระเธอก็เห็นรูปถ่ายครอบครัวของเขาจึงทำให้รู้ว่าที่แท้แล้วอินุตะก็คือลูกชายของอากิระนี่เองแต่แล้วจู่ๆเธอก็เผลอเข้าไปจูบกับเขาโดยไม่รู้ตัว เพราะอุชิโมโตะนั้นแอบชอบอากิระมาตั้งนานแล้วซึ่งพอรู้สึกตัวอีกทีเธอก็ทำอะไรไม่ถูกและคิดจะหนีกลับบ้านไปก่อน แต่ว่าทันใดนั้นอากิระก็คว้าแขนเอาไว้แล้วดึงอุชิโมโตะมาจูบอีกครั้งบอกว่าเขาเองก็อยากจะทำกับเธอมานานแล้วเหมือนกันในระหว่างนั้นภรรยาของอากิระก็ได้กลับมาถึงบ้านพอดีอุชิโมโตะจึงพยายามพูดคุยกับภรรยาอย่างเป็นมิตรและโกหกไปว่าเธอเรียนจบจากมอสตรีที่เดียวกับคุณภรรยามาด้วยซึ่งพอภรรยาของอากิระได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกชื่นชอบอุชิโมโตะขึ้นมาทันทีแถมอากิระก็บอกว่าตอนนี้อุชิโมโตะกำลังทำหน้าที่แฝงตัวเข้าไปในสถานที่ลับเพื่อปราบปรามพวกมีเซ็กให้หมดไปจากประเทศจึงทำให้ภรรยายิ่งถูกใจอุชิโมโตะเข้าไปอีกเพราะเธอเป็นคนที่เกลียดการมีเซ็กเอามากๆและต้องการจะให้มันหมดไปจากประเทศนี้ ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของอินุตะที่ตอนนี้กำลังอยู่กับอุจุระในร้านคาราโอเกะอุจุระก็พยายามโน้มน้าวให้อินุตะมามีเซ็กกับเธอให้ได้แต่ไม่ว่ายังไงอินุตะก็จะไม่ยอมทำเด็ดขาดเขาจึงพยายามรวบรวมสติเพื่อผลักเธอออกไปจากนั้นก็รีบหนีออกไปจากร้านคาราโอเกะทันทีซึ่งพอแผนการของอุจุระล้มเหลวลงทันใดนั้นพวกอาโอฮาระที่กำลังแอบอยู่ก็พากันออกมาหาเพราะพวกเขามีแผนบางอย่างที่จำเป็นจะต้องให้อินุตะมามีเซ็กกับอุจุระให้ได้แต่ว่าอินุตะก็ความอดทนสูงและไม่ยอมมีเซ็กกับเธอสักทีต่อจากนั้นเมื่ออินุตะกลับไปถึงบ้านก็เห็นว่าตอนนี้อุชิโมโตะกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับครอบครัวของเขาอุชิโมโตะจึงแกล้งทำเหมือนกับว่าไม่เคยรู้จักกับอินุตะมาก่อนทำให้อินุตะถึงกับทำตัวไม่ถูกแล้วรีบหนีขึ้นไปชั้นบนเพราะกลัวว่าพ่อจะรู้เรื่องที่เขาแอบไปคลับลับแห่งนั้น ส่วนทางฝั่งของมินาเซะหลังจากที่ไปดูโชว์ตลกกับมิชิบุคุโระจบแล้วเขาก็ชวนให้เธอไปแวะที่บ้านของเขาต่อเพราะเขามีดีวีดีชุดพิเศษที่อยากให้มินาเซะดูพอมินาเซะได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยตัดสินใจไปที่บ้านของมิชิบุคุโระด้วยและเมื่อทั้งคู่ได้ไปถึงยังบ้านของมิชิบุคุโระแล้วมินาเซะก็ดื่มชาที่เขาเอามาให้แต่ว่าจู่ๆเธอก็รู้สึกมึนแล้วล้มลงไปนอนซะก่อนซึ่งพอมิชิบุคุโระลองเอาแก้วชาของเธอมาชิมก็ปรากฏว่ามันคือชาอูหลงไฮที่มีแอลกอฮอล์เพราะเขาดันเผลอหยิบมาให้ผิดทำให้ตอนนี้มินาเซะจึงเมาจนหลับไปแล้วพอมิชิบุคุโระเห็นว่าตอนนี้มินาเซะหลับไปไม่รู้ตัวนี่จึงเป็นโอกาสดีที่เขาจะได้แอบมีอะไรกับเธอซะเลย ส่วนอินุตะที่กำลังกระวนกระวายอยู่ในห้องจู่ๆอุชิโมโตะก็ได้ตามเข้ามาหาเพื่อสอบถามว่าทำไมอินุตะถึงเอาข้อมูลปลอมมาให้เธอและเหตุผลที่อินุตะไปคลับลับคืนนั้นต้องการจะทำอะไรกันแน่ในทันใดนั้นมันก็ทำให้อินุตะนึกขึ้นมาได้ว่าเพื่อนร่วมงานของมินาเซะที่ชื่อว่ามิชิบุคุโระก็คือชายที่เขาเคยเจอในคลับลับเมื่อคืนนั้นและเย็นนี้ก็เห็นว่ามินาเซะจะออกไปดูโชว์ตลกกับมิชิบุคุโระด้วยอินุตะจึงกลัวว่าเธอจะตกอยู่ในอันตรายจึงรีบวิ่งออกไปตามหาทันทีซึ่งพอไปถึงยังร้านอาหารที่มินาเซะทำงานเขาก็ถามพนักงานที่นั่นว่ามีเบอร์ของมิชิบุคุโระหรือเปล่าเพราะหลังจากที่มิชิบุคุโระได้ชวนมินาเซะออกไปดูโชว์ตลกตอนนี้เธอก็หายตัวไปและยังไม่กลับบ้านเลยพนักงานคนหนึ่งที่ได้ยินแบบนั้นเขาจึงรีบพาอินุตะไปส่งที่บ้านของมิชิบุคุโระให้จนกระทั่งพอไปถึงที่นั่นแล้วอินุตะก็พยายามเคาะประตูเรียกจนมิชิบุคุโระได้เปิดประตูออกมาหาอินุตะจึงถามว่าตอนนี้มินาเซะอยู่ที่ไหนซึ่งมิชิบุคุโระก็บอกว่าเขาแยกกันกับเธอนานแล้วแต่พออินุตะได้ก้มลงไปมองดูที่จอดรองเท้าก็เห็นว่ามันมีรองเท้าของมินาเซะอยู่ในนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปค้นดูในบ้านทันทีจนเจอกับมินาเซะที่กำลังถูกจับมัดแก้ผ้าอยู่อินุตะจึงโกรธและคิดจะจัดการกับมิชิบุคุโระแต่ว่าเขาก็ถูกมิชิบุคุโระต่อยจนล้มไปซะก่อนจากนั้นมิชิบุคุโระก็คิดจะฆ่าอินุตะทิ้งแต่มินาเซะที่ได้สติฟื้นขึ้นมาพอดีเธอจึงจัดการกระทืบมิชิบุคุโระจนสลบไปแล้วช่วยอินุตะหนีออกไปได้สำเร็จสรุปมันจะมาช่วยหญิงแต่โดนหญิงช่วยซะงั้นจากนั้นในวันต่อมาพออินุตะได้ออกมาเจอกับมินาเซะอีกครั้งเขาก็เริ่มมีอาการแปลกๆและเขินเวลาที่ได้อยู่ใกล้กับเธอเลยลองเอาเรื่องนี้ไปสอบถามกับชิบะและนานะดูซึ่งทั้งสองคนก็คิดว่าสงสัยอินุตะคงจะตกหลุมรักมินาเซะเข้าซะแล้วพอเวลาได้ผ่านไปจนตกเย็นมินาเซะก็ได้ส่งข้อความมาหาอินุตะเพื่อชวนให้เขาไปติวหนังสือที่บ้านของเธอเย็นนี้เพราะพ่อกับแม่ของเธอออกไปเที่ยวไม่มีใครอยู่บ้านจากนั้นในระหว่างที่อินุตะกำลังจะออกไปหามินาเซะจู่ๆก็มีใครบางคนส่งวิดีโอมาให้ ซึ่งมันก็คือคลิปที่พ่อของเขากำลังมีอะไรอยู่กับอุชิโมโตะทำให้อินุตะที่พอเห็นแบบนั้นจึงรู้สึกผิดหวังอย่างมากเพราะพ่อของเขาเป็นถึงเซโตริคอยทำหน้าที่ควบคุมกิจกรรมทางเพศแต่ว่ากลับเป็นฝ่ายทำซะเองอินุตะจึงเสียใจแล้ววิ่งหนีไปอยู่ตามลำพังที่ริมแม่น้ำในทันใดนั้นอุจุระที่ผ่านมาเห็นเข้าพอดีเธอจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อินุตะก็ไม่ยอมบอกอะไรแล้วเข้าไปกอดเธอพร้อมกับเอาแต่ร้องไห้ไม่หยุดจากนั้นอุจุระจึงพาอินุตะกลับไปพักที่บ้านของเธอแล้วพยายามชวนให้เขามามีอะไรกับเธอให้ได้แต่ทว่าเมื่อเธอได้ล้วงเข้าไปจับไอ้จอนก็ปรากฏว่าตอนนี้อินุตะน้อยมันกลับไม่ยอมแข็งตัวเลย